กราบนมัสการพระอาจารย์และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านค่ะ จากดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย พระเทพยานมหามุนี ที่ปรารถนาจะเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก โดยผ่านโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดีV-Star ซึ่งในแต่ละปีท่านได้เมตตาให้จัดนิทรรศการ เพื่อให้ความรู้ทางพระพุทธศาสนา และสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดีให้แก่เด็กๆ โดยจัดมาแล้วทั้งสิ้น 8 ครั้งด้วยกันค่ะในแต่ละครั้งก็ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งมาโดยตลอด สามารถที่จะสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นกับเยาวชนและครูอาจารย์ ตลอดจนนิสิตนักศึกษา รวมไปถึงประชาชน ผู้ที่ได้มีโอกาสเข้ามาชมนิทรรศการ รวมแล้วนับล้านคน และในปีนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มีดำริให้จัดนิทรรศการเด็กดีV-Star ครั้งที่ 9 ขึ้นอีกครั้ง ท่านได้เมตตาตั้งชื่อให้ว่า นิทรรศการความลับของชีวิต The Secret of Life โดยมีแนวคิดที่จะแสดงให้ทุกคนได้รู้ว่าเบื้องหลังของความสุขความสำเร็จของทุกๆชีวิตบนโลกใบนี้มีบุญและบาปซ่อนอยู่ทั้งสิ้น และจะสามารถไปไขความลับเหล่านั้นได้ด้วยการทำสมาธิให้ใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ตลอดจนรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทำให้ผู้ที่มาเข้าชมได้เข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมและความจริงของชีวิตจะเป็นเหตุให้เข้าถึงสันติสุขภายใน และเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สันติภาพที่แท้จริง สำหรับการจัดนิทรรศการในปีนี้ ก็ยังคงใช้สถานที่ในการจัดที่เดิม คือบริเวณวิหารคดฝั่งทิศตะวันตก โดยแบ่งนิทรรศการออกเป็น 3 โซนใหญ่ๆ ดังนี้ โซนแรกจะเป็นโซนบาป โซนที่ 2 จะเป็นโซนบุญ ส่วนโซนที่ 3 จะเป็นโซนใจหยุด สำหรับโซนที่ 1 โซนบาปจะเป็นโซนที่ทำให้ผู้เข้าชมทุกคนได้รู้ว่าความทุกข์ยากและความล้มเหลวของมนุษย์ล้วนมีบาปอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น อีกทั้งยังต้องการให้ผู้เข้าชมทุกคนตระหนักถึงความน่ากลัวของผลจากการทำบาปและพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องอีกด้วย โดยในโซนบาปปีนี้ได้มีสื่อการสอนธรรมะที่พิเศษสุดๆมานำเสนอ เช่น block mapping บนจอหลายมิติ จะทำให้ทุกท่านเข้าถึงโลกแห่งสีสันของสังคมเมืองที่สับสนวุ่นวายได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีโมเดลเป่าลมขนาดใหญ่จะมาสร้างสีสันให้กับเด็กๆได้ตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้นอีกด้วย และที่พลาดไม่ได้อย่างยิ่งก็คือการแสดง Light and Sound และการฉาย Projection Mapping ลงบนบอลลูนขนาดใหญ่ถึง 6 เมตร เพื่อให้ทุกท่านได้ตื่นตาตื่นใจไปกับภาพยนตร์แอนิเมชันนรกที่จะนำมาเสนอในรูปแบบที่สมจริงมากยิ่งขึ้น โซนต่อมาก็คือโซนบุญ ซึ่งต้องการไขความลับของชีวิต ให้ผู้เข้าชมทุกคนได้รู้ว่าทุกความสุขและความสำเร็จของมนุษย์ มีบุญอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น อีกทั้งยังต้องการให้ผู้เข้าชมทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของบุญ และรู้จักการทำบุญอย่างถูกวิธีตามหลักธรรมคำสอนที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนา สำหรับโซนบุญในปีนี้ได้มีสื่อพิเศษพิเศษมานำเสนอ เพื่อสร้างความปลื้มปิติให้กับผู้เข้าชมทุกท่าน ด้วยเทคนิคพิเศษที่ตระการตา เช่น AR หรือ Augmented Reality เป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ผสานเอาโลกแห่งความเป็นจริง เข้ากับโลกเสมือน โดยผ่านทางเว็บแคม ร่วมกับโปรแกรมเทคนิคพิเศษ ซึ่งจะทำให้ภาพที่เห็นบนจอ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรืออะไรก็ตาม สามารถปรากฏร่วมกับผู้ชมได้อย่างสมจริง และที่พลาดไม่ได้อย่างยิ่งคือ จอโค้ง 360 องศา ซึ่งจะเป็นสื่อการฉายภาพยนตร์ผสมแอนิเมชันแบบรอบตัว มองได้ทุกทิศทาง โดยในปีนี้จะจำลองดินแดนหิมพานต์มาให้ได้ชมอย่างน่าอัศจรรย์ จอโค้งรอบตัวนี้จะทำให้ผู้เข้าชมเกิดความรู้สึกร่วมเสมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง เพราะสามารถเห็นได้รอบตัวถึง 360 องศาเลยทีเดียว โซนที่ 3 คือ โซนใจหยุด เป็นโซนที่ทำให้ผู้เข้าชมทุกคนได้รู้ถึงความสำคัญของใจ และประโยชน์ของการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ด้วยการฝึกสมาธิ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมหาปูชนียาจารย์เป็นต้นแบบ ซึ่งวิธีการฝึกสมาธิตามแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ จะนำไปสู่การไขความลับของชีวิตที่ถูกซ่อนเร้นมานาน ซึ่งในปีนี้ได้มีการนำสื่อการฉายภาพยนตร์แบบพาโนรามาประกอบ Light and Sound มานำเสนอ โดยเฉพาะในปีนี้จะนำเสนอในรูปแบบของภาพยนตร์ 4 มิติทะลุจอ เพื่อให้ทุกท่านได้ตื่นตะลึงไปกับเรื่องราวการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิดเหมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงเลยทีเดียว นอกจากนิทรรศการแล้วยังมีโรงภาพยนตร์ 3 มิติทะลุจอ ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้อีกอย่าง โดยในปีนี้จะเพิ่มจำนวนโรงภาพยนตร์มากถึง 9 โรงด้วยกัน ได้แก่วิหารคด 7 โรง และที่สภาธรรมกายสากลอีก 2 โรง ซึ่งสามารถรองรับความต้องการเข้าชมของเด็กดี V-Star นับล้านคน ได้อย่างเต็มที่มากกว่าในทุกๆปีที่ผ่านมา สำหรับข้อมูลที่นำมาเสนอผ่านวิดีทัศน์นี้ ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายต้องกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ